พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวเลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พระเจ้าไปด้วย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับคุณผู้ฟังครับ ทางรายการของเรารู้สึกชื่นใจแล้วก็รู้สึกสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงดูแลและเอาใจใส่ พันธกิจของพระเจ้านะครับซึ่งอยู่ต่อหน้าเราทั้งหลายครับ ความรับผิดชอบที่ต้องดูแล ในเรื่องการเอาใจใส่ความปลอดภัย สวัสดิภาพของเด็กๆในบ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับ หกสิบเจ็ดสิบ ชีวิตทุกวัน ที่จะต้องใช้ชุดตรวจ เอ ที เค นะครับ ซึ่งแน่นอนครับทุกสิ่งนั้นเกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่าย เกี่ยวข้องกับราคาที่ต้องเสียต้องจ่าย ไม่มีทางเลือกและไม่มีสิทธิ์ที่จะไปร้องทุกข์หรือไปบ่นในทางใดแต่เราต้องยอมรับและปฏิบัติตามเพื่อความอยู่รอดเพื่อความปลอดภัย ในชีวิตของพวกเราทั้งหลายนะครับ ขอบคุณพี่น้องคุณผู้ฟังทุกทุกท่านนะครับ สอบถามไถ่กันเข้ามาสอบถามเข้ามามีความประสงค์อยากจะมีส่วนสนับสนุนในเรื่องนี้นะครับ ผมก็อธิษฐานกับพระเจ้าก็ภาวนาคิดถึงนะครับว่าน่าจะมี ขั้นตอนวิธีการที่มีการคิดค้นเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะเป็นในลักษณะของ เครื่องตรวจวัดน้ำตาลเครื่องตรวจวัดออกซิเจนหรืออะไรต่างๆที่สามารถใช้ได้แล้วสามารถที่จะเปลี่ยนเฉพาะ ชุดไส้ของมันหรือเครื่องในการใช้ตรวจเท่านั้นเองนะครับถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะน่าเป็นสิ่งที่ประหยัดแล้วก็สามารถ เข้าถึงได้ใช้จ่ายได้และทุกคนก็สามารถที่จะมีครอบครอง และดูแลสุขภาพร่างกายในครัวเรือนในระดับประชาชนทั้งหลายได้นี่เป็นแค่ความคิดของคนทั่วๆไปคนธรรมดาธรรมดาที่ ไม่มีความรู้ในทางการแพทย์อะไรนะครับซึ่งผมก็คิดนะครับมองเห็นว่าเอ๊ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นแนวบนไปสักหน่อยหนึ่งว่าคนที่รู้จริงๆว่าความเลวร้ายของวัคซีนนั้นเลวร้ายขนาดไหนมันทำลายชีวิตคนขนาดไหน ทำไมคนพวกนี้ไม่มาช่วยกันคิดวิธีการที่จะ จับหรือว่าจัดการกับโควิดซะเอาความคิดในการค้นหาความเลวร้ายความรุนแรงของ วัคซีนนะครับไปช่วยกันคิดหาความหายนะของเชื้อไวรัสแล้วหาทางช่วยกันป้องกันผมว่าน่าจะสำเร็จไวนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าผมเข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเอาความคิดทั้งสองฝ่ายมาช่วยกันเพื่อที่จะหาทางกำจัดหาทางป้องกันคิดเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะควบคุมโรคไวรัสเหล่านี้ด้วยกันนะครับ อันนี้เป็น <laughs> ความคิดของผมเองนะครับฝากไว้และขอบคุณสำหรับพี่น้องคุณผู้ฟังทุกทุกท่านนะครับที่ระลึกถึงพันธกิจนี้และระลึกถึงลูกๆที่บ้านพระคุณอุปถัมภ์ครับ ปัจจุบันนี้มาถึงวันนี้นะครับสองปีพวกเรายังปลอดภัยอยู่นะครับ เรามีการดูแลอย่างเข้มงวดจริงๆนะครับมีพี่น้องญาติญาติที่ห่วงใยพวกเรามาแวะเยี่ยมเยียนก็ต้องขออภัยจริงๆผมปิดประตูรั้วอย่างมิดชิดคนในแทบจะไม่ได้ออกคนนอกแทบจะไม่ได้เข้าเลยนะครับปิดประตูรั้วทั้งนอกทั้งในทั้งหน้าทั้งหลังอันนี้เพราะเพื่อความปลอดภัยจริงๆไม่ใช่เห็นแก่ตัวไม่ใช่กลัวเกินเหตุหลายคนก็ตำหนิผมว่าเป็นรู้สึกตื่นตระหนกเกินเหตุไร้สาระอะไรก็กลัวจนโทษทีขี้ขึ้นขี้ขึ้นหัวเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เรากลัวกลัวอย่างนั้นแล้วก็ปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้ ต่างกับกลุ่มหนึ่งที่ไม่สนใจอะไรเลยนะครับมีงานกินเลี้ยงมีงานปีใหม่ของแต่ละกลุ่มแต่ละที่แต่ละหมู่บ้านก็ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจอะไรเลยนะครับ ก็ติดกันระนาวนะครับมีผลกระทบกันทั่วๆไปซึ่งก็น่าเป็นห่วงสำหรับพวกเราทั้งหลายถ้าทุกคนใส่ใจผมเชื่อว่ามันก็จะหยุดไปนะครับแต่เมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็เราต้องสู้กันต่อไปนะครับขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรพี่น้องคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับที่ห่วงใยถามไถ่เข้ามาที่มีส่วนสนับสนุนกันเข้ามา ขอบำเหน็จพระพรของพระเจ้าเติมเต็มในชีวิตของท่าน ปกป้องชีวิตของท่านครอบครัว ครัวเรือนพันธกิจการงานสวัสดิภาพทุกด้าน ในชีวิตของท่าน ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะล้อมรั้ว ครอบครัวของท่านชีวิตของท่านทุกสิ่งทุกอย่างในการดูแลอารักขาของท่านให้มีแต่สวัสดิภาพปลอดภัยสืบสืบไปนะครับ คุณผู้ฟังครับขอบคุณพระเจ้าในความสัตย์ซื่อของพระองค์ เพราะว่าพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์ยังคงเหมือนเดิมวานนี้วันนี้และวันพรุ่งนี้และสืบสืบไป พระเจ้า ยังทรงนำเราตลอดมาจนถึงวันนี้ได้ และพระองค์ก็จะทรงนำเราต่อไปนะครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวชีวิตของทาสชาวฮิบรูนะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษากันในวันนี้ ก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากแอกของความเป็นทาส จะได้รับการนำออกไปจากประเทศอียิปต์ไปสู่ดินแดนแห่งพระสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าในเทศกาล ปัสกาเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อนี้ ขอบคุณพระเจ้านะครับ เหมือนที่ผมพูดไว้ว่าพระเจ้านั้นทรงสัตย์ซื่อพระองค์เป็นเหมือนเดิมเมื่อวานนี้วันนี้และ ตลอดสืบสืบไปเป็นนิจ เราเห็นตัวอย่างในชีวิตของประชาชาติอิสราเอลที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้กับบรรพบุรุษของพวกเขา คนแรกคืออับราฮัมอิสอัคยาโคบและมาถึงพวกเขาในปัจจุบันนี้ในเวลานี้เหตุการณ์ที่เขาเป็นทาสอยู่นานๆตั้งสี่ร้อยกว่าปีนะครับ พระเจ้าไม่เคยลืมพระเจ้า ไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระสัญญาของพระองค์ พระเจ้าได้เปิดเผยและปลดปล่อยพวกเขาให้พ้นจากการเป็นทาสพ้นจากความทุกข์นำสู่เสรีภาพและสันติสุขและพระพรที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ อย่างมากมายบริบูรณ์นะครับ ซึ่งแน่นอนครับความชื่นชมยินดีเกิดขึ้นกับคนรุ่นนี้อย่างมากมาย ถ้าเรามองดูจะเปรียบเหมือนกับว่าเขาได้รับสิ่งดีที่ได้รับการจัดเตรียมได้รับการวางแผนเอาไว้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์อย่างรอบคอบระมัดระวังไม่มีบกพร่อง โดยชีวิตของบรรพบุรุษที่ ลงทุนลงแรงชีวิตทุ่มเทชีวิต ปฏิบัติพระเจ้าปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อ แล้วนี่เป็นผลที่เป็นมรดก เป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่คนรุ่นหลังนี้เขาจะเก็บเกี่ยวสิ่งดีจากบรรพบุรุษของพวกเขานะครับ ผมได้เคยคุยเรื่องนี้กับพี่น้องสมาชิกนะครับหลายต่อหลายครั้ง เรามักจะดำเนินชีวิตติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็คิดว่าเอ๊ะพระเจ้าทำไมพระเจ้าไม่อวยพรผมทำไมพระเจ้ายังไม่ตอบคำอธิษฐานเลยทำไมผมเจ็บป่วยลุงเจ็บป่วย ตาเจ็บป่วยยายเจ็บป่วย หนักหนาสาหัสมากจนจะตายอยู่แล้วแม่ลำบากมากมายยากจนเหลือเกินเอาจริงเอาจังในพระเจ้ารับใช้พระเจ้าสัตย์ซื่อในพระเจ้าไม่เคยกบฏต่อพระเจ้าเลย แต่ไหนแต่ไรแล้วทำไมอธิษฐานทำไมพระเจ้าอยู่ไหนทำไมไม่ปลดปล่อยสักที ไม่เห็นพระพรที่พระเจ้าสัญญาว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตของยายของแม่ของพ่อเลย คุณผู้ฟังครับผมหนุนใจพี่น้องเหล่านี้ว่าหลายครั้งเราดำเนินชีวิตมองหาสิ่งที่เราจะได้รับเป็นค่าตอบแทนสำหรับเราเองมากจนเกินไป การดำเนินชีวิตกับองค์พระผู้เป็นเจ้า อยากจะให้เราคิดถึงหมายที่สองก้าวที่สอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นภายหน้าสำหรับลูกหลานเชื้อสายของเรา ว่าพวกเขาจะมีโอกาสได้รับพรที่เราสะสมเอาไว้เพราะว่าในพระคำของพระเจ้านั้นว่า ถ้าพ่อกินองุ่นเปรี้ยวการเข็ดฟันก็จะเกิดขึ้นกับลูกกับหลานนั่นหมายความว่าความเลวร้ายความบาปความผิดสิ่งที่บิดามารดา คนในอดีตบรรพบุรุษได้กระทำเอาไว้ ลูกหลานก็ต้องรับผลนั้นเหมือนกันเช่นเดียวกันครับ ถ้าบิดามารดากินทานองุ่นหวานหรือทำความดีได้รับพระพรสัตย์ซื่อทุ่มเทในพระเจ้าแม้ว่า ชั่วชีวิตของบรรพบุรุษจะไม่เคยเห็นพระพรชัดๆเหมือนที่พระเจ้าสัญญาเอาไว้กับอับราฮัมว่าเราจะให้ แผ่นดินแห่งพระสัญญาเป็นมรดกแก่เจ้าเป็นของเจ้านำเจ้าไปสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญาที่มีน้ำนมและน้ำผึ้ง แน่นอนครับอับราฮัมตายก่อนแล้วไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับแผ่นดินนั้นว่าอยู่ที่ไหนไม่มีโอกาสได้ชื่นชมแต่อับราฮัมสัตย์ซื่อครับเชื่อและไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวนี้อย่างสุดตัวทุ่มสุดตัว คุณตา ซึ่งอายุมากแล้วแก่แล้วนะครับพูดถึงในเรื่องทั่วๆไปของมนุษย์ในเรื่องสามีภรรยาก็คงจะหมดกำลังแล้วล่ะนะครับคงถ้าจะว่าไปก็หมดอาลัยตายอยากอยู่กับคุณยายซารายิ่งเป็นหมันซะด้วยพระเจ้าก็บอกว่าภรรยาของเจ้าจะมีบุตรและลูกหลานของเจ้าจะเยอะแยะเหมือนเม็ดทรายในทะเลเหมือนดาวบนท้องฟ้า ในขณะที่ซาราเป็นหมันในขณะที่คุณตาก็สังขารก็ขนาดนั้นยักแย่ยักยันแล้วนะครับ โดยส่วนตัวของผมแล้วนะครับถ้าเราอ่านพระคำของพระเจ้าแบบเป็นกลางเราไม่ได้อะไรมากมาย แบบมนุษย์ปุถุชนธรรมดาผมเข้าใจความรู้สึกของนางซาราครับ นางจึงมีเสียงหัวเราะอยู่ในลำคอว่าจะมีจะเป็นไปได้อย่างไรนะครับเป็นหมันซะด้วยแล้วก็ประจำเดือนรอบเดือนของนางก็หมดไปแล้วนี่เป็นความจริงแต่ขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้ลูกหลานของเขาผ่านมา เขามีโอกาสได้กลับไปสู่ในแผ่นดินแห่งพระสัญญาครับ พระสัญญาของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้เราอาจจะไม่ได้รับสิ่งนั้นในทันทีทันใดในชั่วพลิกฝ่ามือในชั่วข้ามคืน ขอบคุณพระเจ้าครับเราเชื่อว่าผล ที่เราได้กระทำทุ่มเทในพระเจ้าเราไว้วางใจในพระเจ้าเพื่อลูกหลานของเราเถอะนะครับให้เราทุ่มเทเอาจริงเอาจังเป็นแบบอย่างเพื่อพรนั้นจะมาถึงลูกหลานของเรา ในรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนหลายๆชั่วอายุคนพวกเขาจะได้รับพรอย่างมั่งคั่งครับ ผมเห็นหลายคริสตจักรที่บิดามารดาเริ่มต้นวางรากฐานในความเชื่อเป็นต้นตระกูลแห่งความเชื่อ ชีวิตของคนรุ่นแรกๆนั้นลำบากลำบนเหลือเกินแต่ว่ารุ่นหลังๆมานะครับพระเจ้าอวยพรครอบครัววงตระกูลของพวกเขา มีกำลังวังชามีความเข้มแข็งในครอบครัวมีธุรกิจการงานมากมายเป็นเสาหลัก ถือได้ว่าเป็นหลักในคริสตจักรที่สนับสนุนพันธกิจหลักๆเลยนะครับเพราะบิดามารดาไว้วางใจในพระเจ้าทุ่มเทมีความเชื่อปรนนิบัติพระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อผลบำเหน็จนั้น มาถึงลูกถึงหลานถึงเหลนที่ได้รับพระพรและพวกเขาก็ส่งต่อในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าต่อไป ต่อเนื่องจากบรรพบุรุษของพวกเขานี่เป็นมุมมองความเชื่อที่ผมมีอย่างนี้นะครับดังนั้นผมจะหนุนใจพี่น้องที่จะทุ่มเทในพระเจ้าต่อไปเถอะนะครับแม้ว่าวันนี้เราจะยังไม่ได้รับสิ่งนั้นๆเหมือนที่เราอยากจะได้แต่พรเหล่านั้นอย่าลืมว่าพระเจ้าไม่เคยลืมพระเจ้าไม่เคยมีสมาธิสั้นจดจำเราไม่ได้ไม่ใช่แบบนี้พระเจ้าจดจำความรักมั่นคงของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุดและพระเจ้าจะคืนให้ในสิ่งที่เราให้พระเจ้ายืมความทุกข์ทรมานที่เราสูญเสียสันติสุขต่างๆไปในช่วงเวลาที่เราติดตามพระเจ้านั้นแม้เราจะไม่ได้รับผ่านตัวเราเอง แต่เชื้อสายของเราจะได้รับแน่นอนครับเพราะพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงเมื่อวานนี้วันนี้และพรุ่งนี้เป็นอย่างไรพระเจ้าจะเป็นแบบนั้นตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ผมจะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังนะครับเราจะมาอ่านด้วยกันใน พระธรรมอพยพบทที่สิบสองครับวันนี้เราจะอ่านข้อที่สามสิบเจ็ดไปจนถึงข้อที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ พระธรรมอพยพบทที่สิบสองข้อสามสิบเจ็ดจนถึงข้อที่ห้าสิบเอ็ด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ชนชาติอิสราเอลออกจากเมืองราเมเสสไปถึงเมืองสุคต นับเฉพาะผู้ชายเดินเท้าได้ประมาณหกแสนคนไม่รวมเด็ก มีคนชาติอื่นจำนวนมากติดตามไปด้วย พร้อมทั้งฝูงปศุสัตว์มหาศาล คือฝูงแพะแกะและฝูงโค พวกเขาเอาก้อนแป้งดิบซึ่งนำมาจากอียิปต์ปิ้งเป็นแผ่นขนมปังไร้เชื้อ เหตุที่เขาไม่ใส่เชื้อก็เพราะถูกเร่งรัดให้ออกจากอียิปต์จึงไม่ทันเตรียมเสบียง ชนชาติอิสราเอลอยู่ในอียิปต์เป็นเวลา สี่ร้อยสามสิบ ปี เมื่อครบ สี่ร้อยสามสิบ ปีแล้ว ในวันนั้นเอง ประชากรทั้งหมดของพระยาเวห์ก็เคลื่อนออกจากแผ่นดินอียิปต์ คืนวันนั้นเป็นคืนของพระยาเวห์ที่ทรงเฝ้าดู เพื่อนำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ และเป็นคืนที่ชนชาติอิสราเอลทั้งสิ้นถือเป็นที่ระลึกถึงพระยาเวห์ตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเขา พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่า กฎเกณฑ์พิธีปัสกาเป็นดังนี้ คือห้ามคนต่างชาติกิน ส่วนทาสซึ่งนายเอาเงินซื้อมา เมื่อให้ทาสนั้นเข้าสุนัตแล้วก็ให้เขากินได้ ส่วนคนอาศัยหรือลูกจ้างห้ามกิน ปัสกานั้นให้กินแต่ในบ้าน ห้ามเอาเนื้อไปนอกบ้าน และห้ามหักกระดูกของมัน ให้ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งสิ้นปฏิบัติตามพิธีนี้ ถ้ามีคนต่างด้าวมาอาศัยอยู่กับเจ้าและต้องการจะปฏิบัติตามพิธีปัสกาถวายพระยาเวห์ก็ให้ชายพวกนั้นทุกคนเข้าสุนัตก่อน แล้วจึงให้เขามาใกล้และปฏิบัติตามพิธีนั้นได้ เขาจะเป็นเหมือนคนที่เกิดในแผ่นดินนั้น แต่ทุกคนที่ไม่ได้เข้าสุนัต จะกินปัสกาไม่ได้ บทบัญญัติสำหรับคนพื้นเมืองและคนต่างด้าวซึ่งอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเจ้าจะต้องเป็นอย่างเดียวกัน ชนชาติอิสราเอลทั้งสิ้นก็ปฏิบัติตามที่พระยาเวห์มีรับสั่งแก่โมเสสและอาโรน ในวันนั้นเองพระยาเวห์ทรงนำชนชาติอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์โดยแยกเป็นขบวนขบวน คุณผู้ฟังครับจากพิธีปัสกาและเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อที่พระเจ้ากำหนดให้คนอิสราเอลนั้นได้ถือปฏิบัติในเทศกาลนี้กินขนมปังไร้เชื้อเจ็ดวันด้วยกันนะครับ ความหมายถ้าดูตามหลักการทั่วๆไปก็คือพวกเขาไม่มีเวลานะครับในการที่จะมาหมักเชื้อในแป้งเพื่อที่จะให้แป้งมันขึ้นตัวแล้วก็จึงจะนำขนมไปอบเพราะว่านั่นเป็นช่วงเวลาแห่งการเร่งรีบและเป็นหมายสำคัญที่อยากจะบอกให้พวกเขานำไปเตือนลูกหลานให้จดจำระลึกถึงเหตุการณ์นี้ว่าบิดามารดาต้นตระกูลของพวกเขานั้นได้ใช้เวลาอย่างเร่งรีบออกจากอียิปต์พ้นจากแดนทาสดังนั้นจึงต้องมีเทศกาลฉลองกินขนมปังไร้เชื้อและอีกประการหนึ่งที่ผมอยากจะนำมาหนุนใจคุณผู้ฟังที่เราจะลองมาศึกษาด้วยกันว่าคำว่าเชื้อในที่นี้เนี่ยนะครับในพระคัมภีร์ได้ใช้ คำนี้มากมายหลายต่อหลายตอน ซึ่งกำลังกล่าวถึงเรื่องของความผิดความบาปเรื่องของมลทินต่างๆนะครับ ไม่ได้หมายถึงเชื้อในขนมปังเท่านั้นแต่ยกตัวอย่างว่าถ้าเชื้อที่เป็นมลทินสักเพียงเล็กน้อยอยู่ในตัวอยู่ในจิตใจอยู่ในบ้านอยู่ในครอบครัวอยู่ในเผ่าอยู่ในตระกูลใดตระกูลหนึ่งเชื้อนั้นอาจจะส่งผลอันตรายส่งผลร้ายในภายหลังเมื่อเชื้อมันเริ่มลุกลามแพร่กระจายเข้าไปในจิตใจของคนนั้นคนนี้นิดคนนี้หน่อยแล้วก็เริ่มก่อตัวเป็นปัญหาเป็นปัจจัยหลักๆที่ส่งผลกระทบต่อเผ่าพันธุ์ส่งผลกระทบต่อครัวเรือนส่งผลกระทบต่อชุมชนของพระเจ้าให้มีสิ่งที่เป็นมลทินสิ่งที่เสียหายเกิดขึ้นนั่นเป็นภาพของความเป็นมลทินภาพของความบาปถ้าความบาปอยู่ในใจเราเองมันเมื่อมันฝังตัวอยู่เล็กๆน้อยๆเราก็จะเคยชินกับมันและเมื่อมันก่อตัวมากยิ่งขึ้นเราก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นมิตรเป็นเพื่อนกับความบาปและในที่สุดทั้งชีวิตของเราก็จะพินาศอยู่ในความบาปเพราะเชื้อเล็กๆน้อยๆที่เรายอมให้มันอยู่ในชีวิตของเรา ดังนั้นพระเจ้าต้องการสอนคนอิสราเอลว่าเขาจะต้องมีแต่พระเจ้าที่ไม่มีเชื้อใดๆมีชีวิตที่ไร้มลทินเพราะพระเจ้าทรงบริสุทธิ์ดังนั้นก่อนที่จะออกไปจากอียิปต์ชีวิตของพวกเขาต้องทิ้งเชื้อเก่าๆทั้งหมดไม่ยอมให้มีสิ่งใดติดตัวพวกเขาไปเลยนอกจากในอาหารในขนมปังแล้วในบ้านทั้งหมดสิ่งที่มีเชื้ออยู่จะต้องนำไปทิ้งให้หมดไม่ให้เหลือมลทินใดๆค้างอยู่เลย ซึ่งนี้ผมถือได้ว่าเป็นปริศนาธรรมสำหรับเราทั้งหลายด้วยในฐานะที่เป็นลูกพระเจ้าอย่าละเลยเพิกเฉยให้ความบาปเล็กๆน้อยๆก่อตัวในหัวใจในความคิดของเราเมื่อมันมีรีบกำจัดรีบนำมันทิ้งไปด้วยการแสวงหาการชำระบาปนั้นสารภาพกับพระเจ้าเพื่อเราจะมีชีวิตที่ไม่มีมลทินมีชีวิตที่สะอาดเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเพื่อจะไม่นำความเสียหายมาสู่ตัวเราครอบครัวชุมชนคริสตจักรของพระเจ้าในวงกว้างในภายหลังนะครับ คุณผู้ฟังครับและมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำข้อคิดหนุนใจ และคำอธิบายเพิ่มเติมสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปในวันนี้นะครับซึ่งอยู่ในหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ผมจะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังนะครับซึ่งมีเนื้อความดังนี้ครับ ชนชาติอิสราเอลอยู่ในอียิปต์เป็นเวลา สี่ร้อยสามสิบ ปี ตามที่พระเจ้าตรัสกับอับราฮัม ในปฐมกาลบทที่ สิบห้า ข้อ สิบสาม บัดนี้ก็ถึงเวลาที่จะอำลาจากดินแดนนี้ไปยังดินแดนแผ่นดินแห่งพันธสัญญา การอพยพออกจากอียิปต์ของชนชาติอิสราเอลนั้น เป็นการเคลื่อนย้ายมวลชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยุ่งยากและซับซ้อน ทั้งนี้นับเฉพาะผู้ชายที่เดินเท้าได้มีประมาณหกแสนคน ไม่นับเด็ก สตรีและคนที่เดินไม่ได้ และมีชาติอื่นอีกจำนวนมากติดตามไปด้วย มีการประมาณกันว่าน่าจะมีจำนวนมากถึงกว่าสองล้านคน งานนี้เกินความสามารถของโมเสสและอาโรนที่จะอพยพคนจำนวนมากมหาศาลที่เคยชินกับการเป็นทาส เพื่อจะนำไปสู่ดินแดนใหม่แห่งเสรีภาพที่ไม่คุ้นเคย แต่พระเจ้าก็ไม่เคยทอดทิ้งพวกเขา เมื่อพระราชกิจของพระองค์ยังไม่เสร็จสิ้นพระองค์จะไม่หายไปไหน พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ ยังคงอยู่และนำต่อไป พระองค์ทรงกำชับให้อิสราเอลถือปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของพิธีปัสกาเพื่อระลึกถึงการที่พระเจ้าทรงปลดปล่อยพวกเขาออกจากการเป็นทาสอันยาวนาน ชนชาติอิสราเอลทั้งสิ้นก็เชื่อฟังและปฏิบัติตาม พวกเขาพร้อมที่จะเชื่อและฟังคำเดินไปตามการทรงนำของพระเจ้าโดยผ่านมาทางผู้นำคือโมเสสและอาโรน พระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับพวกเขาตั้งแต่ต้นทางจนตลอดเส้นทางไม่ทอดทิ้งคนของพระองค์ในการเผชิญกับอนาคตข้างหน้า แล้วพระองค์ทรงนำอิสราเอลออกไปพร้อมกับเงินและทองคำ และไม่มีสักคนหนึ่งในเผ่าของพระองค์ต้องสะดุดหายไป คุณผู้ฟังครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราในชีวิตบางครั้งก็อาจจะทำให้เราสงสัยว่าเอ๊ะแล้วพระเจ้าอยู่ที่ไหน พระองค์ยังทรงดำเนินไปกับเราหรือไม่ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม พระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งคนของพระองค์ พระองค์ไม่ทรงปลดปล่อยเราจากการเป็นทาสบาปให้ได้รับความรอดเท่านั้น แต่ยังไปด้วยกับเราในสิ่งที่ท้าทายที่อยู่เบื้องหน้า ดังนั้นจึงหนุนใจที่จะให้เราเชื่อสัตย์ซื่อจงรักภักดีและไว้วางใจในพระองค์ตลอดไปนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ในวันที่เราเป็นสุข สิ้นทุกข์ผ่านพา ก็คือวันปัสกา นั้นเป็นที่มาให้เรานั้นไง เป็นวันที่องค์ผู้ทรงช่วยเรารอดได้ สิ้นพระชนโลหิตหลั่งไหล บนไม้กางเขนไงนา การครั้งองค์พระเจ้า ทรงดำรัสให้ ทูตแห่งความตายนั้นนำไปให้ผู้ไร้ศรัทธา มหันตภัยบุตรคนหัวปีโดนฆ่าเพราะฟาโรห์ยังดื้อดัน เหตุการณ์หลายครั้งผ่านไปไม่หลาบจำต้องนำภัยพิบัติสุดท้ายให้พลัน แต่หากบ้านใด มีเลือดแกะทาบ้านนั้นพระองค์สัญญาไว้มัน ความตายจะพันผ่านพา อยู่ในพระธรรมมีหนึ่งโครินธ์บอกเรา บทที่ห้านำเนา นั้นในข้อเจ็ดมีเห็นเด่นตา ด้วยพระผู้สร้างประทานพระเยซูมา เป็นปัสกาของเรา เหตุการณ์หลายครั้งผ่านไปไม่หลาบจำต้องนำภัยพิบัติสุดท้ายให้พลัน แต่หากบ้านใด มีเลือดแกะทาบ้านนั้นพระองค์สัญญาไว้มัน ความตายจะพันผ่านพา อยู่ในพระธรรมมี หนึ่งโครินธ์บอกเรา บทที่ห้านำนาวนั้นในข้อเจ็ดมีเห็นเด่นตา ด้วยพระผู้สร้างประทานพระเยซูมา เป็นปัสกาของเรา